สวัสดีครับ ท่านกำลังอยู่กับผมพี่วุธและเพื่อนนะครับในรายนี้พี่วุฒิจะนำพาท่านมาทำความเข้าใจในการเตรียมตัวเข้ารับการสรรหาในตำแหน่ง ปลัดในระดับต้นนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นตำแหน่งประเภทบริหารท้องถิ่น ผู้ที่จะเข้าสู่ตำแหน่งปลัดระดับต้นจะต้องเตรียมตัวอย่างไรในวันนี้ นำมาดูกันครับ ดูจากผังตรงนี้นะครับเป็นผังเส้นทางความเติบโตหรือความก้าวหน้า ในสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งเรามี อยู่ สี่ ประเภทของข้าราชการพนักงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ เรามีประเภททั่วไป เรามีประเภทวิชาการเรามีประเภทอำนวยการ และก็มีประเภทบริหารท้องถิ่น วันนี้ พี่ก็จะมาเจาะลึกในการเตรียม เข้ารับการสรรหาในประเภทบริหารท้องถิ่น ในส่วนนี้นะครับ จากตำแหน่งรองปลัดในระดับต้น ไป ตำแหน่งปลัดในระดับต้น ซึ่งในวันนี้นะครับเราจะเห็นว่ามีจำนวนอัตราว่างของตำแหน่งปลัดในระดับต้นเนี่ย เยอะพอสมควร แล้วก็มีจำนวนผู้ที่ครองตำแหน่ง รองปลัดในระดับต้นที่มีคุณสมบัติ ครองครบสองปีเนี่ย ซึ่งเป็นเส้นทางที่เลือกได้ว่า จาก รองปลัดในระดับต้นเนี่ยจะไปต่อปลัดในระดับต้นหรือจะไปต่อรองปลัดในระดับกลาง อธิบายแบบนี้นะครับณวันนี้เนี่ย เรามีตำแหน่ง ปลัดในระดับต้นเนี่ยว่าง เรามีตำแหน่งรองปลัดกลางว่างน้อยกว่าปลัดต้น เรามีบัญชีผู้ผ่านการสรรหาในส่วนของรองปลัดระดับกลาง ในประเภท ขององค์การบริหารส่วนตำบล จำนวนหนึ่ง มากพอสมควร เรามีตำแหน่ง รองปลัดระดับกลาง ว่างในส่วนของสังกัดของเทศบาล มากพอสมควรต่างกันนะครับของอบต.มีผู้ผ่านการสรรหาขึ้นบัญชีรอ รับการแต่งตั้ง ของเทศบาลมีอัตราว่างรอผู้ผ่านการสรรหา เข้ามาเติมในในในตำแหน่งว่าง แต่ในวันนี้นะครับ ท่านที่อยู่ในตำแหน่งรองปลัดในระดับต้นเนี่ย ถ้าหากว่ากติกาถูกปรับเปลี่ยน ท่านที่อยู่ในตำแหน่งรองปลัดในระดับต้น ท่านเข้ารับการสรรหาใช้วิธีการคัดเลือกโดยการสอบสมรรถนะ ไปตำแหน่งปลัดในระดับต้น ส่วน อัตราว่างของรองปลัดในระดับต้นนะครับ ท่านที่มาเติม ในอัตราว่างของตำแหน่งรองปลัดในระดับต้นเนี่ย เส้นทางท่านที่จะเข้ามาได้หนึ่งก็คือท่านเป็นผู้อำนวยการกอง ไม่ว่าจะเป็นกองคลังกองช่าง กองสวัสดิการกองการศึกษา กองสาธารณสุข ที่มีคุณสมบัติของการครองตำแหน่งครบสองปี มีวุฒิการศึกษาทางด้านกฎหมาย ท่านสามารถที่จะสอบคัดเลือกหรือสอบข้อกฎหมายเนี่ยมาดำรงตำแหน่งรองปลัดในระดับต้นได้ หรือท่านที่อยู่ในตำแหน่งหัวหน้าสำนักปลัดในระดับต้น ท่านครองสองปี ท่านก็สอบคัดเลือกหรือสอบข้อกฎหมายเนี่ยมาดำรงตำแหน่งรองปลัดในระดับต้นได้เพราะว่าเป็นการสอบเปลี่ยนสายงาน เราไปถึงครับฝากอีกคำถามที่มีผู้ถามเข้ามานะครับว่า ปัจจุบันเนี่ยอยู่หัวหน้าสำนักปลัดระดับกลาง จะมาเป็นรองปลัดระดับกลางเนี่ย จะใช้วิธีการสอบแบบไหน จากหัวหน้าสำนักปลัดระดับกลางจากผอ.กลางถ้าหากว่ามีวุฒิทางด้านกฎหมาย ของสองปี ท่านใช้วิธีการสอบคัดเลือก หรือสอบข้อกฎหมาย บวก ทั้งสองอย่างนะ คัดเลือก โดยการทดสอบสมรรถนะมาดำรงตำแหน่งรองปลัดระดับกลาง กันคนที่เปลี่ยนสายงาน จากผอ.กลางมาเป็นรองปลัดกลางเนี่ย ก็ต้องเตรียมตัวสองเด้งครับ เดี๋ยวพี่จะทำคลิปอธิบายให้เห็นอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่วันนี้ขออธิบายในเรื่องของปลัดในระดับต้นก่อน คนที่เข้าตำแหน่งปลัดระดับต้นได้นะครับครองรองปลัดระดับต้นสองปี แล้วก็มาลงตำแหน่งเป็นปลัดในระดับต้น ครองปลัดระดับต้นเติบโตได้ครับเมื่อครองครบสองปีเนี่ยไปต่อในตำแหน่งรองปลัดระดับกลางได้ ถ้าหากว่าครอง สามปีโดยใช้วุฒิปริญญาโทลดระยะเวลาจากสี่ปีเหลือสามปีเนี่ย จากปลัดต้นเนี่ยก็ไปต่อปลัดกลางได้ ซึ่งณวันนี้ หลายท่านนะครับที่วางแผนเตรียมการว่าการสรรหาในรอบที่กำลังจะมาถึงนี้เนี่ย ท่านที่มีคุณสมบัติไปปลัดระดับต้นได้เนี่ย ท่านก็เตรียมพร้อมที่จะเข้าสู่ตำแหน่งปลัดในระดับต้น นะครับแล้วท่านก็วางแผนนะครับอีกสามปีท่านก็ไปต่อที่ ปลัดในระดับกลาง ส่วนคนที่ยังไม่สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาโทเนี่ยระหว่างท่านครองตำแหน่งปลัดในระดับต้นเนี่ย ท่านเรียนต่อในระดับปริญญาโทสำเร็จการศึกษาทันนะครับ แล้วก็ท่านก็ไปต่อในปลัดระดับกลางได้ นะครับก็เป็นเส้นทางที่ท่านจะตั้งใช้ในการวางแผน ในการกำหนดเป้าหมายในการครองตำแหน่งของท่านได้ ในตำแหน่งปลัดในระดับต้นเนี่ยคนที่อยู่ในตำแหน่งรองปลัด จะดำรงตำแหน่งปลัดต้นจะสอบอะไรบ้าง ที่เป็นการสรรหาด้วยวิธีการคัดเลือก ปลัดต้น ใช้วิธีการคัดเลือก การคัดเลือกนะครับจริงๆแล้วเนี่ยก็คือใช้กับการสรรหาของผู้ที่อยู่ในสายงาน ผู้บริหารของ ท้องถิ่นอยู่แล้วไม่ว่าท่านจะเป็นหัวหน้าฝ่าย และท่านเข้ารับการสรรหาเพื่อดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกองในระดับต้น หรือท่านที่อยู่ในตำแหน่งผู้อำนวยการกองระดับต้น ท่านเข้ารับการสรรหาไปตำแหน่งผู้อำนวยการกองระดับกลางเนี่ยจะใช้คำว่าคัดเลือก แล้วก็ตำแหน่งของรองปลัดในระดับต้นไปปลัดในระดับต้น หรือรองปลัดไประดับกลางอันนี้ก็ใช้คำว่า คัดเลือก หรือคนที่อยู่ในตำแหน่งรองผู้บริหารสถานศึกษาไปเป็นผู้บริหารสถานศึกษาอันนี้ก็จะใช้คำว่าคัดเลือก การสอบเนี่ยข้อสอบจะเป็นการสอบ ด้วยการทดสอบสมรรถนะ ในด้านการบริหาร คำว่าการทดสอบสมรรถนะนะครับก็คือการทดสอบถึงขีดความสามารถในการทำงานการทดสอบสมรรถนะก็คือการทดสอบถึงพฤติกรรมในการทำงานว่าท่านมีพฤติกรรมในการตัดสินใจในการแก้ไขปัญหาในเรื่องราวต่างๆเนี่ย มากน้อยแค่ไหนอย่างไร ข้อสอบในรอบที่กำลังจะมาถึงนี้จะเป็นข้อสอบแบบปรนัย ปรนัยก็คือเป็นช้อยกอไก่ ขอไข่ขอควาย แล้วก็งองูแล้วท่านก็เลือกตอบ มีอยู่หนึ่งร้อยข้อหนึ่งร้อยคำถาม ท่านจะต้องผ่านร้อยละหกสิบจึงจะมีสิทธิ์เข้าไปการเข้าไปสอบภาคความเหมาะสมกับตำแหน่ง ท่านจะต้องผ่านร้อยละหกสิบท่านจึงจะมีสิทธิ์ไปนำเสนอผลงานที่ประสบความสำเร็จ ท่านจึงจะมีสิทธิ์ไปนำเสนอ วิสัยทัศน์ในการพัฒนางานการทดสอบสมรรถนะตรงนี้นะครับ ลักษณะของข้อสอบในรอบนี้นะครับ จะมีลักษณะของข้อสอบเนี่ยอยู่ ลักษณะของคำถามเนี่ยอยู่สามส่วนครับ ลักษณะของข้อสอบสมรรถนะในรอบนี้จะมีอยู่สามส่วน ส่วนที่หนึ่งก็คือจะนำเอาเนื้อหา ที่เป็นความหมายเป็นคำจำกัดความ ที่อยู่ใน พจนานุกรมของสมรรถนะในแต่ละ ตัวในแต่ละด้านมาเป็นคำถาม เรามีสมรรถนะหลัก มีสมรรถนะประจำผู้บริหาร มีสมรรถนะประจำสายงาน เดี๋ยวไปดูกันว่ามีตัวไหนบ้าง ประการที่สองครับ ลักษณะของข้อสอบสมรรถนะในส่วนที่สองเนี่ยก็จะนำเอาความรู้ เอาความรู้ในด้านกฎหมาย ที่ท่านใช้ในการปฏิบัติราชการที่ใช้ในการตัดสินใจในการแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นจากการทำงานเนี่ย มาเป็นคำถาม ในส่วนนี้นั่นก็หมายความว่าผู้ที่จะเข้ารับการทดสอบสมรรถนะในด้านการบริหารในรอบนี้เนี่ย ท่านจะไปตะบี้ตะบันท่องพจนานุกรมสมรรถนะระดับที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าอย่างเดียวเนี่ย คำถามไม่ได้ถามแบบนี้นะครับ คำถามเน้นการประยุกต์ใช้การทำความเข้าใจ ใน คำนิยามหรือพจนานุกรมของคำว่าสมรรถนะ ข้อสอบจะถามถึงการนำเอาความรู้ ในด้านกฎหมายในระเบียบต่างๆไปตั้งเป็นคำถาม นำเอาปัญหาที่เกิดขึ้นในองค์กรในหน่วยงาน ของท่านเองนี่แหละ ซึ่งหลากหลาย เรื่องราวเนี่ย ก็ถูกรวบรวมเรียบเรียง มาเป็นคำถามว่าถ้าเจอเหตุการณ์เหล่านี้ท่านจะตัดสินใจแก้ไขปัญหาอย่างไร และในส่วนที่สามครับเป็นคำถามในเชิงจิตวิทยา คำถามในเชิงจิตวิทยาที่เป็นการทดสอบสมรรถนะเนี่ย คือเป็นการ ทดสอบใน ลักษณะของ การวัดถึงพฤติกรรม ที่ท่าน แสดงออกว่า ในเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เนี่ยท่านจะแสดงออกอย่างไร ซึ่งผู้ที่จะเข้าสู่ตำแหน่งปลัดในระดับต้นนะครับ ซึ่งเป็นการ คัดเลือกเนี่ย คุณสมบัติของคนที่จะ สอบหรือจะเข้ารับการสรรหาในตำแหน่ง รองตำแหน่งปลัดในระดับต้นเนี่ย นะครับ มาดูกันครับ หนึ่งก็คือดูที่วุฒิการศึกษาก่อน วุฒิปริญญาตรี วุฒิปริญญาโท วุฒิปริญญาเอก ก็ได้ วุฒิปริญญาตรีก็ได้ แต่ท่านต้องสำเร็จการศึกษา ในด้าน กฎหมายด้านปกครองรัฐศาสตร์บริหารรัฐกิจ รัฐประศาสนศาสตร์หรือสาขาวิชาหรือทางอื่นที่ก จกทกบตกำหนดว่าเป็นคุณสมบัติสำหรับตำแหน่งในตำแหน่งปลัดในระดับต้น อันนี้คือเรื่องของวุฒิการศึกษา มาดูประการที่สองครับ คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งครับ ในฐานะปลัด องค์การบริหารส่วนตำบลหรือนักบริหารงานท้องถิ่นในระดับต้นอันนี้ยกตัวอย่างของขององค์การบริหารส่วนตำบลมาให้ นะครับ คุณสมบัติหนึ่งก็คือเรื่องตามข้อหนึ่งข้อหนึ่งเมื่อกี้ก็คือเรื่องของวุฒิการศึกษาทางด้านกฎหมาย ในข้อที่สองครับเป็นรองปลัดมาแล้วไม่น้อยกว่าสองปีครับ ข้อที่สามครับ เป็นรองปลัด มาแล้ว หรือว่าเคยดำรงตำแหน่งหัวหน้าสำนักปลัด นักบริหารงานทั่วไประดับต้น หรือผู้อำนวยการกอง มาแล้วสองปีเข้าสู่ตำแหน่ง รองปลัด มีสองอย่างนะนี่คือปลัดนะ ข้อที่สองนี่ข้อที่สองนี่คือปลัด ต้องเป็นรองปลัดมาสองปี ข้อที่สามเนี้ยรองปลัดนะครับต้องเป็นผอ.กองหรือเป็นหัวหน้าสำนักมาสองปีก็จะมีสิทธิ์ สอบมาเป็นรองปลัดได้ ความรู้ความสามารถที่ต้องการครับ เรื่องของสมรรถนะ ท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบ ปลัดในระดับต้น ท่านจะต้องเข้ารับการสรรหาด้วยการทดสอบสมรรถนะ ส่วนคนที่เตรียมสอบรองปลัดรองปลัดเป็นสอบคัดเลือก ใช้ข้อกฎหมาย คนที่สอบปลัด ใช้คำว่าคัดเลือก สอบสมรรถนะ จะสับสนนะ สมรรถนะนะครับก็จะมีอยู่ สามกลุ่มกลุ่มแรกก็คือสมรรถนะหลัก มีอยู่ห้าสมรรถนะหรือว่า core competency หนึ่ง การมุ่งผลสัมฤทธิ์ต้องการระดับที่สองสำหรับคนที่จะสอบปลัดในระดับต้น ยึดมั่นในความถูกต้องและจริยธรรมต้องการระดับที่สองครับ ความเข้าใจในองค์กรและก็ระบบงานต้องการระดับที่สอง การบริการที่เป็นเลิศต้องการระดับที่สอง การทำงานเป็นทีมต้องการระดับที่สองอันนี้ เรียกว่าสมรรถนะหลักหรือว่า core competency หรือว่า ซี ซี สมรรถนะหลักตรงนี้นะครับก็คือสมรรถนะที่ทุกคนจะต้องมีร่วมกันเรียกว่าสมรรถนะหลัก ประการที่สองครับกลุ่มที่สองของสมรรถนะเนี่ยก็คือสมรรถนะประจำผู้บริหาร จะมีอยู่สี่สมรรถนะ นั่นหมายความว่า ผู้ที่เข้าสู่ สายงานผู้บริหารเนี่ย จะต้องมี สมรรถนะ ประจำผู้บริหารเนี่ยร่วมกัน อันแรกนี้ก็คือคนที่ทำงานอยู่ในองค์กรในหน่วยงานทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นข้าราชการเป็นพนักงานจ้างเป็นพนักงานจ้างตามภารกิจใดๆก็ตามเนี่ย ท่านจะต้องมีสมรรถนะหลักตรงนี้ร่วมกันอยู่ห้าสมรรถนะ แล้วก็พอตัวนี้จะเป็นสมรรถนะประจำผู้บริหารก็คือท่านเปลี่ยนจากประเภทวิชาการท่านเปลี่ยนจากประเภททั่วไปมาเป็นประเภทอำนวยการถือว่าเป็นสายงานผู้บริหาร ท่าน เปลี่ยนจากประเภทอำนวยการไปเป็นประเภทบริหารท้องถิ่น ในฐานะปลัดในระดับต้นเนี่ย หรือท่าน ขยับจากรองปลัดในระดับต้นไปเป็นปลัดระดับต้นเนี่ย อันนี้เรียกเป็นสมรรถนะประจำผู้บริหารคือคนที่เข้าสู่สายงานผู้บริหารจะมีสี่สมรรถนะนี้ร่วมกัน หนึ่งก็คือการเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง สองความสามารถในการเป็นผู้นำ สามความสามารถในการพัฒนาคนแล้วก็สี่การคิดในเชิงกลยุทธ์ เมื่อท่านเข้าสู่ตำแหน่งประเภทบริหารท้องถิ่นในฐานะปลัดในระดับต้นเนี่ยท่านมีสมรรถนะ ในสายงานของท่านคือตัวนี้ เรียกว่าสมรรถนะประจำสายงาน หนึ่งก็คือการ กำกับติดตามอย่างสม่ำเสมอ สองการแก้ไขปัญหาอย่างมืออาชีพ สามการสร้างสรรค์เพื่อประโยชน์ของท้องถิ่น อันนี้เรียกว่าเป็นสมรรถนะประจำสายงาน ในลักษณะของคำถามในลักษณะของข้อสอบ หลายท่านในรอบที่ผ่านมาท่านไปตะบี้ตะบันอ่าน พจนานุกรมของสมรรถนะในแต่ละตัว พยายามที่จะไปแยกระดับที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ แต่เวลาข้อสอบไปถามเนี่ย ข้อสอบถามในลักษณะของการประยุกต์ใช้ ข้อสอบถามในลักษณะของการวัดถึงพฤติกรรมในการทำงาน ข้อสอบถามในเชิงของการทดสอบทางด้านจิตวิทยา ไม่ใช่เรื่องง่ายๆไม่ใช่เรื่องเข้าใจเพียงได้ได้ได้เพียงแค่ระยะเวลา สั้นๆจะต้องใช้เวลาในการทำความเข้าใจใช้เวลาในการ เติมทักษะเติมประสบการณ์เติมปรับคุณลักษณะเฉพาะตัวของท่าน ให้เข้าใจในความหมายให้เข้าใจในการเตรียมตัวเข้ารับการทดสอบสมรรถนะ ท่านคนที่จะสอบสมรรถนะในรอบนี้นะครับ ที่พี่ยุทธแนะนำว่าเขาจะมีอยู่สาม สามกลุ่มของของสมรรถนะเนี่ย แล้วก็มีอยู่สามรูปแบบของคำถามที่เป็นคำถามเกี่ยวกับการทดสอบสมรรถนะเนี่ย ท่านจะต้องทำ การบ้าน ทำความเข้าใจ เติมเต็มประสบการณ์เติมเต็มทักษะมากกว่าการสอบคัดเลือกนะ การสอบคัดเลือกเนี่ยท่านจะต้องอ่านเพียงแค่ข้อกฎหมาย ซึ่งจริงๆแล้วก็มีเยอะอยู่แล้วแหละ ใช้คำว่าเพียงข้อเพียงแค่ข้อกฎหมายเนี่ยก็คือเพื่อให้เห็นว่า กลุ่มของข้อกฎหมายเพียงแค่กลุ่มเดียว แต่กฎหมายที่ใช้ในการสอบ คัดเลือกเนี่ย มีอยู่สิบเอ็ดหัวข้อใหญ่ๆแล้วก็มีหัวข้อย่อยอีกจำนวนหนึ่ง แต่ผู้ที่จะเข้ารับการทดสอบสมรรถนะเนี่ย ข้อกฎหมายที่บอกว่ามีอยู่สิบเอ็ดหัวข้อใหญ่ๆท่านก็ต้องทำความเข้าใจ แล้วก็ผู้ที่ จะสอบสมรรถด้วยวิธีการสอบ สมรรถนะเนี่ยหรือการคัดเลือกด้วยวิธีการทดสอบสมรรถนะเนี่ยนอกจากท่านทำความเข้าใจในข้อกฎหมายแล้ว พจนานุกรมในสมรรถนะการทดสอบทางด้านจิตวิทยาท่านก็ต้องฝึกฝนเติมเต็มประสบการณ์ในการเตรียมตัวเข้ารับการสรรหาในรอบนี้ นะครับ ซึ่ง ท่านสามารถติดตาม ข่าวสารการเตรียมตัวสอบในรอบนี้ได้ด้วยการกดติดตามช่องนี้เอาไว้นะครับคนที่มี Open Chat ท่านไปค้นหา คำว่าพี่วุฒิใน Open Chat กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปเพื่อติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆ ในการเตรียมตัวรับการสรรหา หรือท่านสามารถที่จะสอบถามรายละเอียดในการเตรียมตัวสอบแบบออนไลน์ ในการติวออนไลน์ไปกับพี่วุฒิและเพื่อนได้ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอขณะนี้นะครับแล้วก็กดเพิ่มเพื่อนเข้ามาหรือท่านแคปหน้าจอแล้วก็สแกนผ่านแกลเลอรี่ก็ได้นะครับ ท่าน สอบถามรายละเอียดในการเตรียมตัวสอบแบบออนไลน์ไปกับพี่วุฒิและเพื่อนได้ในกลุ่มรายนี้นะครับ เอาล่ะครับสำหรับรายนี้นะครับท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบปลัดในระดับต้นนะครับ ได้เห็นแนวทางเห็นไกด์ไลน์ว่าท่านจะต้องเตรียมตัวอย่างไรนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์เพื่อบอกต่อและพบกับผมพี่วุฒิและเพื่อนในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ